มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ ข้าวเหนียว เจียว แกงเห็ดเดี๋ยวตักแกงเห็ดมา
ข้าเจ้าคุณ วันนี้ท่านทำอะไรให้ข้อยกิน
แกงเห็ด
แกงเห็ด
เสียดาย
เลย อืม โอ้ ไข่ปลาเป็นไข่ปลาตินี่
อืมใช่ป่ากัน
อืม เออไข่ปลาอีหลีติไอ้
ใช่ป่าเลยเนาะ
บ่ทุกทีมันจะมาเป็นก้อนอย่างนี้เด้
หมกเด้อ
อืม
มันหมกไข่ป่าเด้อ
เออ ว่ามีปลาย่างเนาะใส่ปลาย่างแซ่บแซ่บ
บ่บ่ บ่มีดอกปลาย่าง
อืม อืมปลาร้า
อืม
อืมอร่อย
อืมกินกิน
อืม
นี่ เพิ่นว่าข้าวเหนียวบ่ติดมือต้องเอาน้ำมันลูบก่อน
อืม อ๋อ
บ้าม
เขาบอกให้ลูบผม
อืมตำแจ่วก่อน
จะพริกสด
อืมยับไป
อืม ค่อยบ่ได้ดัดจริตเด้อ ค่อยมวนท้องแล้วกินข้าวเหนียว
อืม มีดอกดอกกระเจียวนำ
ก็เจียวนำ
อืม
อืม
อืมปลาร้านะ
อืม
อืม อันนี้ปลาร้าด้วยนะปลาร้าทอดนะ
ปลาร้าดิ
อืม ปลาร้าปลานิล
ปลาร้าปลานิล อืมกิน หนูอ่ะไม่เคยกินดอกกระเจียวนะ
ลองเบิ่งมา
อืม ลองจะลองเนี่ย
ต้องลองเบิ่งกินลองเบิ่งเอาอาการเดียวนะ
บอแค่นี้พอได้ไหม
อืมจ้ำใส่แจ่วนำ อืม ลองเบิ่ง
จะเป็นอะไรไหมเนี่ย
เอา บ่ตายดอกเขากินได้ก็กินได้คือกันนั่นล่ะ
มันเหมือนข่า
เหมือนดอกดาราเห็นไหม เป็นไงบัด กินแล้วมันระบายท้องเด้เป็นยา ฮะขอไปน้ำก่อน
อืม อืม วันนี้เราไปไหนก็ดีอ่ะ
เบิ่งก่อน อืม
เราจะไป
ข้าวเหนียวบ่น่ะ
บัวอืม
ข้าวเจ้า
อืม ลูกครึ่งเลย
อืม
ลูกครึ่งเขาจะกินอย่างนี้แหละ
อืม
อืม
อืม บักเกลือบักแดงบักแข้งบักเขือ
บะเกลือ บะอึ นี่ไอลองชิมดูนี่อังตักให้นี่ลอง
อืมไม่เอาแล้ว
ลองเบิ้ง แซ่บดิ อืม อืมอืม อืม
อืม
เรียกผักอะไรนะภาคอีสานนี่
แต่
เนี่ย
ผักขา
ผักขา
อืม
อืม
มีแกงเห็ดเฟี้ยงเสียดายมันเอาไว้มันสิเสีย
อืม ครับผม อืม
เขาเรียกผักขา
ผักขา
ผักผู้ชายเอ้ยผักผู้หญิง
อืม
ผักผู้หญิงเรียกผักขา
สวัสดีค่ะเงี้ยเหรอ
ถ้าผักครับผักผู้ชาย
อืม มีพ่อหลักผักครับอ่ะ
อืม
อันนี้ปลาเจ้า รู้ไหมนี่ปลา ปลานางมันโท
อืม
อืม
จำเจ้าบิ่งกระแดก
อืม
อืม ได้ปะ
ครับ เราสองคนกินแค่นี้นะไอ้เนาะ
อืม
ไม่เลยจ้ะ
นี่ กัดบะเขือปั๊ม
อืม
น้ำจำเจ้า
อืม อืม
เอาจบคลิปแล้วนะ
กินแค่นี้ก่อนนะครับกินข้าวก่อนเดี๋ยวเราจะไปหาแรงบันดาลใจกัน
อืม มันเป็นศิลปะ
มันคือศิลปะ